อย่าลืมกด subscribe รายการ Arigatou Go I Must ทางช่อง JapanX TV Official ด้วยนะคะ
สนับสนุนโดยไทยแอร์เอเชีย X ญี่ปุ่น ใครๆก็บินได้ ขนมถั่วลันเตาอบกรอบตราสแน็คแจ็ค รถจักรยานยนต์ Honda Click 125i ใหม่
สำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ เราจะเดินทางไปดูเทศกาลดอกไม้ไฟกัน เรานะคะให้รถบริการของทางโรงแรมค่ะ ไปส่งเราที่สถานีมัตสึไดค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะมีรถบัสค่ะบริการจากสถานีนะคะ ไปส่งเราที่นาคาโกะกรีนพาร์คค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่จัดเทศกาลเอจิโกะซึมาริ Snow Firework ประจำปีนี้ค่ะ
เรียวมาเปล่า
นี่ไงดับบูบี้เลย
ซอยนี้มีบัตรซอยนั้นไม่มีบัตร
ไหนอ่ะ แล้วเรามีไหม
เรามี
มี
ค่าเข้างาน Snow Fireworks 2016 นะคะ โดยทั่วไปแล้วสำหรับผู้ใหญ่1,000 เยน และเด็ก 500 เยนค่ะ แต่ถ้าใครได้ซื้อตั๋ว Echigo Tsumari Snow Fireworks 2016 ก็สามารถใช้เป็นบัตรเข้างานได้สบายๆค่ะ ราคาตั๋วสำหรับผู้ใหญ่ 2,500 เยน และเด็ก 1,500 เยนเท่านั้นค่ะ
คนอย่างเยอะ
โอ้โห
ดีนะลี่เราใส่สีนี้กันมาเราจะได้หากันเจอเมื่อกี้เขาประกาศบอกว่ากรุณานะพาเพื่อนกลับบ้านด้วยนะคะ
คนเยอะอ่ะ เออเนาะ จริงเหรอ
เผื่ <laughs> อพลัดหลงกัน
เราต้องพากันกลับนะ
เขามาดูเทศกาลดอกไม้ไฟ ฮานาบิมัตสึริ
อืม
คือนัตตี้เคยมาตอนหน้าร้อน
จริงเหรอ
ก็คือเป็นฮานาบิเหมือนกันเป็นชมดอกไม้ไฟเหมือนกันแต่เป็นหน้าร้อนแต่ว่าอันเนี้ยคือดอกไม้ไฟของหน้าหนาว
อ่า อืมก็สวยไหมตอนนั้นที่พี่นัทมา
สวยมากดอกไม้ไฟแบบอลังการแบบ
จริงเหรอ อยากดูแล้วอ่ะอยากดูแล้วอ่ะเอากี่ไม้
มีเป็นร้อยๆบุ้งบุ้งบุ้งเลยอ่ะ เอาคนละไม้ ใช่
นี่ อืม อืมจริงอ่ะ
อยากกินอีกสัก10ไม้อ่ะ
เนาะ อืม
ใช่
มือเลยเนาะ โลกแค่ เป็นไง
すごい
ไหนไหนไหน
สดชื่นมากเข้มข้นมาก
เอจิโกะซึมาริ Snow Firework หรืองานแสดงแสงสีและพลุสุดอลังการภายใต้อุณหภูมิเกือบ0 องศา จัดขึ้นที่นาคาโกะกรีนพาร์คในเมืองโตกามาจิค่ะ ภายในงานตกแต่งด้วยหลอดไฟหลอดเล็กๆกว่า 20,000 ดวง ที่ถูกวางไว้ทั่วๆลานหิมะ ราวกับเป็นทะเลดวงดาว และที่สำคัญที่สุดก็คือการโชว์พลุที่มีความกว้างกว่า 600 เมตร บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ แต่จะสวยงามขนาดไหนต้องลองมาดูของจริงกันนะคะ
เอ้ย เอาปากตรงไหน
มันใกล้สีเกินไปเนาะ
แกสวยอ่ะ ฤดูใบไม้ผลิก็คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดอกไม้กำลังผลิบานก็เหมือนกับการที่เราได้เริ่มชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เอโดะอ่ะมันเป็นชื่อเก่าของโตเกียว
อืม
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการเหมือนจำลองเอามารวมไว้ที่นี่ที่เดียวเอโดวันเดอร์แลนด์
ใช่ ที่นี่ก็เลย